แจกฟรีจ้าแจกฟรี อุ๊ย ร้านนี้ดีจังเลยค่ะเขามีน้ำดื่มล่องหนแจกให้เรากินฟรีๆด้วยอย่างนี้ต้องลองซะแล้ว มีเขียนว่าส่วนหัว ส่วนมือส่วนเท้า โอเคเราเลือกเป็นส่วนหัวแล้วกันค่ะ และนี่ก็คือน้ำส่วนหัว <laughs> ลองกินดูดิว่าจะเป็นยังไง หัวหาย เป็นผีกระสือ ไม้ตีผีกระสือไม้ตีลาบูบูซาตานอะลองดูดิโอ้โหกลายเป็นกระสือจริงๆทุกคน โอ้แล้วจะกลับร่างเดิมยังไงทุกคนคือตัวเราหายไปแล้วนะคะเราจะทำยังไงดีแต่บอกตรงนี้เลยว่ากระสือตัวนี้นั้น หลอนใช้ได้เลย เลือด ข้าอยากกินเลือด เจ้านายเปลี่ยนไปแล้ว ไม้ตีผีกระสือ นี่แน่ โอ้ทุกคนดูตรงนี้สิคะ มีพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่นะคะจากที่พี่ดูภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า จะมีการแปลงร่างได้โอ้ พอไล่คาถาแล้วเราก็กลายเป็นลาบูบูซาตานเฉย ลาบูลาบูลาบู ลาบูลาบู ตอนนี้พี่ซีก็กลายเป็นซาตานอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ แต่เอ๊ะจะมี ไม้ตีลาบูบูซาตานทำไมอ่ะก็เอาไว้ทำแบบนี้ไง นี่แน่ ทุกคนคะตรงนี้เหมือนมีผีตัวเบอร์เรอเลยผีเดอะฮักไม่น่าใช่นะเหมียว นั่นมันผีในตำนานตำนานอะไรอ่ะเอ๊ะทุกคนตรงนี้นะคะมีบ้านร้างอยู่ด้วยลองเข้าไปดูกันดีกว่าโห มันเป็นเขาวงกตเล็กๆนะพี่คะรอหนูด้วยโอเคตามมาอุ้ยมีผีอยู่ในนี้ด้วยทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่โดนขัง ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้เรียกว่าผีตานีผีตานีในแมปนี้เขา มีหัว เดี๋ยวก่อนนะเขาถือหัวของใครอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงที่ได้แต่งตัวเป็นผีตานีในครั้งนี้สวัสดีค่ะคุณผีตานีสบายดีหรือเปล่าคะ และทั้งหมดที่ทุกคนได้เห็นพี่ซีเล่นไปนะคะ นั่นก็คือเกม Roblox กับ map ติดเกาะนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งในตอนนี้นะคะเขาก็ได้มีการอัปเดตธีม Halloween แล้วก็มีโกดังผี แล้วก็มีอะไรอีกหลายอย่างนะคะ ให้เรามาเล่นเพื่อเพิ่มความสยองกัน ถ้าอยากจะมาลองดูแล้วก็เข้ามาเล่นได้ที่ map นี้เลยนะคะ map คนไทย 100% ถือว่าอัปเดตได้สยองสุดๆเลย อีกโซนหนึ่งที่พี่ซียังไม่ได้เข้าไปนะคะ นั่นก็คือโซนของโกดังผีค่ะ โกดังผีเขาจะเปิดให้เล่นเป็นรอบๆนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็เข้ามาเล่นได้ทันเวลาพอดีเลย วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องเพื่อทำการเปิดประตูนะคะ ไปสู่ประตูถัดไปนั่นเอง และถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่ทันแล้วก็จะตุย และคำถามแรกนะคะ เขาถามว่าแมงป่องไม่ได้มีกี่ขาทุกคน ปกติแมงป่องมีกี่ขา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
8 ขาแต่เขาถามว่าไม่ได้มีกี่ขาก็คือ10 ขาคำตอบที่ถูกต้อง
เนี่ยแหละค่ะคำถามก็จะกวนๆแบบนี้ มาดูคำถามถัดไปกันนะคะทุกคนคำถามกำลังจะขึ้นมาแล้ว เกาะคนโสดอยู่ที่ไหน ระหว่างแมปติดเกาะกับเกาะสกายเปีย
เกาะคนโสดก็ต้องอยู่ที่แมปติดเกาะสิคะทุกคน
โอเค เป็นคำตอบที่น่าจะถูกต้องนะคะ แต่ฉันว่าเหมาะ เกาะสกายเปียนะ เฮ้ย ตรงนี้ละถูกแล้ว นี่ไง ถูกต้อง ประตูเปิดค่ะ ไปกันต่อเลย คำถามต่อไปกำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน คำถามมีอยู่ว่า อะไรอะ โดราเอมอนชอบกินอะไรที่สุด ระหว่างโดรายากิแล้วก็ขนมปังเมลอน ทุกคนคิดว่าอะไรคะ
ฉันชอบกินทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง พี่ขอตอบเป็นโดรายากิ ใช่ พี่ว่าใช่นะ โดรายากินั่นแหละที่โดเรมอนชอบชอบ มาดูกันว่าถูกหรือไม่
โอเค ถูกต้อง
และคำถามข้อต่อไปค่ะ เล่นไปพร้อมกันเลยนะ คำถามข้อต่อไปจะถามว่าอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
ประเทศไทยอยู่ในทวีปใด ระหว่างแอฟริกากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นี่เรากำลังเรียนสังคมกันใช่ไหม
น่าจะใช่นะ โอเคค่ะทุกคน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นคำตอบที่
ที่ถูกสิคะถูก
ถูกต้อง ว้าว เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไปต่อค่ะ คำถามข้อต่อไป ทุกคนคิดว่าเขาจะถามว่าอะไรคะ เมนบอกพี่ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าพี่ตอบผิด ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อกระหว่างท่าผีเสื้อกับท่าจะบ้า
ถ้าจะบ้าแล้วมั้งใครว่ายน้ำแล้วใส่หมวกกันน็อก
เออจริง โอเคตอบว่าท่าจะบ้าค่ะทุกคน ใช่ปะ
ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
โอเคถูกต้อง ปะคำถามต่อไปค่ะ มาดูกันว่าเขาจะถามว่าอะไร คำถามก็คือ
โอ้ยหัวจะปวด
เอ้าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น วรรณคดีเรื่องแรกของอยุธยาคือเรื่องอะไร
ลิลิตโอ่งแช่น้ำลิลิตโอ่งการแช่งน้ำ โอ้ยอะไรอะ
ไม่รู้
แล้วพี่ไม่เดินเลย
พี่ไม่รู้พี่บอกตรงนี้เลยพี่จะ search หาพี่ก็หาไม่ทัน ถูกป่ะโอ้ถูกเฉย
สุดยอด
พี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าพี่จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอเคคำถามข้อต่อไปค่ะ ถามว่า จังหวัดใดปลูกพริกไทยมากที่สุด เอาแล้วไงจังหวัดอะไรล่ะ
จันทบุรีหรือราชบุรี
เดี๋ยวพี่ขอค้นแป๊บเอาเฮ้ยไม่ทัน
พี่ต้องเลือก
พี่ว่าจันทบุรีว่ะ
ไม่ทันแล้ว
และนี่ก็คือการอัปเดตในครั้งนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่พลาดตรงไหนไปก็เม้นบอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะคะ หรือว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่แล้วทุกคนรู้ก็แอบมากระซิบพี่ได้นะ
วันนี้ขอตัวไปล่าท้าผีกันนะ โอ้ยขอไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์ภาษาไทยสังคมทบทวนความรู้ก่อนจะได้ผ่านแมปโกดังผี
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ